อืม โอเคครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ BloodyReview นั่นแหละ chapter ที่สิบสี่นั่นเอง โอเค หลังจากที่เราก็หายกันไป ค่อนข้างจะ <coughs> สักพัก <coughs> สักพักนะครับ โอเค เนื่องจากว่าเป็นหวัดอยู่นิดนึงแล้วก็ หวัดเริ่มจะหายแล้วแหละ โอเค ก็ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับคนที่คอมเมนต์มาว่าพี่ครับ cast ให้จบด้วยนะครับ พี่คำนู่นนี่นั่นนะฮะ โอเค ผมมั่นใจนะครับว่า ผม cast เนี่ย ผม cast จบแน่นอนครับ ผมเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้ว อืม quest ให้ไปไหน สองพันห้าร้อยเมตรนะครับ อืม อ๋อ นี่ วับได้พอดีเลย ไปหานางสีดานั่นเองหรือเปล่า โอเคนะครับก็เราจะพูดกันนะฮะว่าการ cast เกมของผมเนี่ย เราก็จะ cast ในรูปแบบที่ เรียกว่าอะไรอ่ะ ผมผมเล่นครั้งแรกนะ แบบผมจะไม่ได้เล่นมาก่อนหรืออะไรเลย ผมเล่นครั้งแรกแล้วผมก็ cast เลยอย่างนี้ แล้วก็ cast เกมเนี่ยผมก็จะ cast ให้จบ ผมไม่ค่อยชอบ cast แบบทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยครับ เนื่องจากว่าแบบ เราก็จะเล่นให้ดูไปเลยว่ามันจะเป็นยังไงเป็นยังไง โอเค ซึ่งเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ไป อ่า มีดไม่สวยเลย <laughs> เอ้ยเออว่ะลืมเช็ค loadout อ๋อเจสัน เยี่ยมมากเลยนะที่ฉันได้เจอนายเนี่ยอ่าฮะ ไหน ขอดูมีดหน่อยสิ อ้าว กลับมาแล้วเหรอเจสัน คิดว่าเป็นใครในเต้าหู้อีกแล้วซะเนี่ย อืมเหี้ย อ่า ยื่นมีดให้ซีตาสีดาสีดา นี่เป็นสุดยอดสายเลือดประมาณนั้น อาวุธในสายเลือด นี่ตามฉันมา เฮ้ขอคุยเป็นการส่วนตัวนะครับ ลีปัส ปล่อยพวกเราอยู่คนเดียวอย่างนี้ อ่า เยี่ยมเยี่ยม อือหือ สวยนะ แล้วนายคิดว่าไงล่ะ ก็อยากจะช่วยเพื่อนนะนะ มั่นใจ ก็มั่นใจอะนะ ประมาณนั้นอ่าไม่อยากเสียเพื่อนไปอีกแล้วนะครับ เจสันพูด
Once,
อย่างแรกนะ ในนานมาแล้ว นานมาแล้ว
Swan
มันเคยมี
the
เคยมีเขาเรียกอะไรอะ ผง
The blossoms move the air.
ผงที่แบบสามารถ
But a giant
สูด สูดได้นะ แบบว่าสูดแล้วจะเกิดอาการ
devouring any who came
ซึ่งผงนี้มันเป็นผู้ผู้ครอบครองคือยักษ์นะครับ
In the northern
ชนเผ่า
heard of the giant's power.
warrior ชนเผ่านักรบนะครับ ได้มาเจอกับ ยักษ์
And set out on his way, far from the
นะครับ ก็ประมาณว่าผงเนี่ยมันจะลอยตามอากาศนะครับ พอสูดเข้าไปก็จะเกิดอาการ ทันทีนะ
The giant was his, and the warrior raised his dagger. He cut the giant's head clean off his body.
แล้วก็ เอา
None of the giant fell.
แล้วก็นักรบเนี่ยก็ฆ่ายักษ์นะครับ เอาหัวมา
The descendants of the warrior.
อ๋อ นั่นก็เป็นตำนานของรักญาตินะครับ
Now
ไอ้รักชาตินะ
prove you are worthy of it. Help us free our captive warriors, and I will give you power you desire.
ช่วยเรา อ๋อ ประมาณว่า warrior เนี่ยจะถูกล้างแค้นโดยยักษ์นะครับ ก็ให้เราช่วย
What?
อ๋อ เริ่มเมาแล้ว ใช่ป่าวะ ใส่ใส่อ๋อ ไม่ใช่ฮะ แม่มันเริ่มเดินมึนๆยังไงวะ ฮึบอุ้ย สไลด์หลบ Hello Brother Brother ฟอง Brotherhood เปล่า เออ Brotherhood ไม่ใช่แล้วนะมัน Assassin's Creed Assassin วาย โอ้ย ไฟไหม้ ไฟไหม้ ไม่ไฟ <coughs> เจสัน นี่ เราต้องเดินทางด้วย เราจะบู๊ บู๊กันเลย อ่า แบบว่าชาร์จนะครับ ชาร์จเข้าไปเลยนะ ambush อ่าฮ่าฮ่า อ่าฮ่าฮ่าฮ่า อ่าฮ่าไหน quest วะ อ๋อ นั่น quest อ่าฮ่าฮ่าฮ่า อุ้ย มากัน มากัน ปูไว้ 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 อ่า โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำ quest กันหนึ่ง quest นะฮะ แล้วก็ตัดจบในตามรูปแบบภาษาของเรานั่นเอง เนื่องจากว่าเราไม่มีเวลาเล่นเยอะอะไรขนาดนั้น เราไม่มีเวลาทำคลิปนั่นเองนะฮะ ผมต้องขอโทษด้วย เนื่องจากว่าครูสั่งงานเยอะเกินไป มันจะสั่งเยอะเองนะ เฮ้ย รับเอกอีกแล้ว โอเค เช็ค loadout นะครับ เช็ค loadout ตามปกติ เยี่ยมยอด ยอดป่วยแล้ว เฮ้ย อ่าฮ่าฮ่าฮ่า memory card ใส่ลิงก์ <coughs> โอเค save this out and okay skills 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 nothing have anything skill nothing have anything โอ้ไอ้เหี้ยเอาเข้าไปมึงชีวิต โอเคเราปูไว้แล้วนะครับแล้วก็มีรถไหมเนี่ยมีรถลาพานะไหมฮัลโหลมีควายขี่ได้ไหมเนี่ยโอ้ my gosh วิ่งอีกแล้วโอเคนะครับก็ก็วิ่งกันไปแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยหมาหมาเหี้ยเสือ หมาโตโตครับหมาโตโตก็แค่หมาโตโตเองเต่ามีฟลามิงโก้สีชมพูมันไล่แดกกูอยู่ปะเนี่ยอืมเฮ้ยมันจะมีตะเข้ปะวะอ่าเก็บก่อนเบยไปแล้วได้แล้วได้ของที่ต้องการแล้วไปเลยฮ่าฮ่าฮ่า skill up เลยทีเดียวมีพวกฟลามิงโก้สีชมพูด้วยหรือว่า skill up นะครับก็ up ก่อนนี่ตกจากที่สูงได้บอกเป็นบังคราฟสี่ยังไม่ได้ว่ายน้ำนานขึ้นโอเคเยดโดขึ้นมาแล้วเย็ดมันโอเคไปเอาเขี่ยปีนไม่ได้เอาโธ่เสียเซลล์อ่ะนี่กูวิ่งเข้ามาแบบไม่ระมัดระวังเฮียอะไรเลยเนี่ยอ๋อเพื่อนเราอยู่โธ่ตกใจเฮ้ยอ่า อ้าวเยี่ยมมากเลยที่นายมานี่ วาสจะผ่านทางนี้นะ เราก็จะระเบิดตู้มันเลย
Give me the C four, I'll
มาเอา ซี โฟร์ ให้กูมาเดี๋ยวกูทำเองเยี่ยมมากเจสัน
Hell yeah.
เยี่ยม โอเคครับงานของเราก็คือการ วางระเบิดนะครับ ไม่ต้องห่วง อ่าวาง ซี โฟร์ E Interaction yes ที โฟร์ Planet แล้วสี่สิบ สี่สิบวินะครับโอเคด็อกเตอร์คอมา
Hello? I'm kind of busy. What's up?
มีอะไรวะก็มีเรือมา ก็ไม่มั่นใจวะ
Yeah.
โอเค โอเคครับลิซ่าโทรมานะครับว่า
Don't understand.
ไอ้นี่นะครับลิซ่าโทรมาว่าให้ประมาณว่าเดี๋ยวจะมีเรือมานะครับทาง นั้น ไปไปที่ Water Tower นะครับนี่ก็คือ Water Tower นั่นเองหรือว่าที่เรียกว่า พวก อะไรเกี่ยวกับน้ำนั่นนะฮะ ปีนขึ้นมาแล้ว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  เอ้า What the ฮะ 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 ขออีกทีขออีกที อะไรวะ โอเค โอเคโอเคแปดสี่โฟไอสัตว์อย่ารีบดิ โอเคไปแล้ว ฮัลโหล เจสันนี่คิดซีซ่านะเออตอนนี้ยุ่งอยู่มีอะไรวะ ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะไปนะ ไม่มั่นใจว่ะ โอเค อ๋อก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะมีเรือมารับนะครับก็ให้เจสันไปหานั่นเอง
Don't understand.
แต่กูไม่เข้าใจเลยว่าจะมาทำไมประมาณนั้นเจสันกำลังงงอยู่โอเคเยี่ยมยอดตอนนี้กูปีนขึ้นมาแล้วยอดกระเทียมดอง โอเคกูขึ้นมาบน water tower ละมีเหตุยังต่อ sniper ไม่ต้องห่วงว่ากูมี ทีม ทีมวาสมาแล้วนะครับ
These guys have virus. They don't look like bosses.
มันดูไม่เหมือนวาสเลยอะ ยังไม่ทันยิงเลยว่ะ
Who the hell are these guys? These guys
ไอ้พวกนี้มันอะไรวะ เนี่ย
look like soldiers.
มันมันใส่เกราะด้วยประมาณนั้นอ่าเจสันก็ยังตกใจอยู่นะครับว่าพวกนี้มาจากไหน คือไอ้พวกนี้มันไม่เหมือนกับพวกก่อนๆนะครับที่เจอนะครับเพราะว่าพวกก่อนๆเนี่ยจะไม่ใส่เกราะนั่นเอง มีพวกมาเสริมมีพวกมาเสริมเหรอ เชี่ย ไอสัตว์เอ้ยถ้ามันเป็นออโต้นะมึงเละหมดแน่มึง Reload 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 Get this motherfuckers This too Double tap. Yeah, insanity. Fuck me. มันออกมาจากไหนวะ จากโบสถ์เหรอวะ ต้องควบคุม ต้อง หยุด หยุดรถ หยุดรถ เชี่ยกระสุนหมดอีก รวมหมดนะครับ โอเค รีบไป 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 ไม่มีเวลาแล้ว เราต้องไปหยุดรถถังนะครับ เราต้องรู้ให้ได้ว่าข้างในรถถังมีอะไร มา มีเวลาเพียงหนึ่งนาทีนะครับในการขับรถไปหา ตั้งด่านทิ้งไว้ด้วยนะฮะ เยี่ยมยอด ยอดป่วยแล้ว ฮ่าฮ่า มึงแดกกู ไม่ได้แดกกูหรอก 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 ลูกซองครับ อย่างนี้ต้องลูกซอง โอเค มาถึงแล้วนะฮะ ดูกันข้างในมีอะไร เย็ดเควาส เย็ดโดวาสแม่งฉลาดสัตว์ วาร์นี่แม่งอัจฉริยะนะครับ มันเป็นพวก
Definition
อ๋อ
insanity. Insanity.
เฮ้ insanity บาคัง
Doing the exact
ตกต่ำวิกลจริต
fucking thing.
มันจะเป็นยังไงนะ
Spectrum.
โอ้ ชิบหายละ
That is
มันก็คือบ้านั่นเอง
the first time somebody
มีหลายคนนะครับบอกฉันนะ
I don't know, I think I
แต่ฉันไม่เชื่อ แต่ แต่ฉันก็คิดนะว่าฉันใช่
See,
<laughs> ก็มันถูกอะนะ
and then I started seeing it everywhere I look. Everywhere I look.
แต่เขาก็มองอะมอง มอง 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 มอง
Everywhere I look, doing the exact same fucking
มองในสิ่งที่แปลกๆ อ่า
over and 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 over again.
ก็คือบอก
Thinking, this time,
บอกในสิ่งที่วาสไม่บอกนั่นเอง วาส
this time,
อ่า เพราะวาสคิดแตกต่างกันเอง
I'm sure.
วาสไม่ได้บ้าครับ แต่วาสคิดแตกต่าง <laughs> เนี่ย มึงมองกูเนี่ย เห็นไหม
You have a fucking problem
มึงมองเหี้ยอะไรกูอีกวะ
bullshit
ฮะ fuck พ่อมึงสิ fuck you man อ่า
Okay?
นั่น
I'm going to
<coughs> เดี๋ยวกูฆ่าแม่งตลอด เออ
The thing is,
โอเคนะ
all right,
กูกำลังจะฆ่ามึงเนี่ย โอเค
and it's not like I
มัน จะไม่เหมือนว่าฉันบ้านะ ถ้าฉันฆ่านายเนี่ย เห็นน้ำไหมอ่า
Did I ever?
ฉันจะ ฉันเคยบอกนายหรือยังว่ามันเป็นยังไงฮะ ไอ้ความวิกลจริตเนี่ย อย่านะ อย่า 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 โอ้โห จมน้ำต้องมีเสียง ทำไรอะเจสัน ทำไร ทำไร เอาแล้วครับ ขยับดุกดิก สแมัช สแมัชครับ สแมัช สเปซ รัวเลยครับ โอเค ขาดแล้ว ดึง เยี่ยมยอด ขึ้น อ่า โอเค ว่ายออกมานะฮะ
No fucking way it's gonna get those warriors.
อาวุธตอนนี้เราไม่มีเลยนะครับ สุดยอด โอเค กูไม่มีอาวุธ แต่อย่างน้อยฉันก็ได้รักเธอ ไม่ใช่ เกี่ยวอะไรกันวะ โอเค อาโมช็อตกัน โอ้เครื่องบินบินผ่าน
Shot. That must be where the warriors.
เข้าทางด้านหน้าไม่ได้แน่ๆครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ โอเค งั้นเราจะบู๊กันละ โอเค เปิดไซเรนแล้วนะครับ เป็นเรื่องปกติ กระสุนมีน้อยใช้สอยประหยัดนะครับ แต่ทำไมมึงไม่ตายสักทีเนี่ย ไอสัตว์เอ้ย แย่ว่ะเฮ้ย เชี่ยเอ้ย จะตายแล้ว กระสุนไม่พร้อมนะฮะ ที่จะเล่น รีโหลดไม่ได้นะฮะ งั้นเราต้องรูปแบบใหม่ ที่ใช้ไรกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตาม เราก็ต้องคิดกันนะฮะ โอเค Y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 
Fucking waste of warriors.
โอเค แล้วเราก็เก็บลูกซองมา โอเคครับ เก็บลูกซองมาละ โอเค เก็บปืนในคนนี้มา นี่คนนี้รูทให้แล้วนะครับ ไม่ต้องมีปัญหาเท่าไหร่ อ่า นี่รูทเอง เฮ้ย ทำไมมันบั๊กอะเนี่ย น้ำตกมันตกอะไรใส่หัวผมเนี่ย <laughs> เออ ตลกดีว่ะบั๊ก
The chopper. That must be where he took the warriors.
เฮ้ย เฮ้ย แล้วกูจะมองเห็นได้ไง มึงเอาฮากับกูปะเนี่ย มันเป็นเทคนิคเอาฮานะครับ ลากเข้าไปก่อน เดี๋ยวมันเห็นศพ เดี๋ยวมันเห็นศพ เฮ้ย แต่ทำไมน้ำตกมันยังตกอยู่วะเนี่ย เดี๋ยว หย่อนได้ละ หายยัง เออ เฮียปัญญาอ่อนดีว่ะ กดไลค์ กดไลค์ เฮ้ย กล้องยังมีอยู่ ไอ้เฮียน้ำตกแม่งตกมายังกล้องเลย สไนป์ส่องจากไหนเนี่ย สเตลเข้าไปดูถ้าจะปลอดภัยกว่านะครับ โอเค โอเค เราต้องไปฆ่าคนนู้นก่อนแล้วกันนะ นิ่งไว้ นิ่งไว้ เจสัน เจสัน ผมไม่ต้องเข้าก็ได้นี่หว่า วิ่งอ้อมแม่งเลย เฮ้ย มีหมา เฮ้ย มีหมาว่ะ อ๋อ doggy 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 yeah you see me เฮ้ย มากันแล้วเหรอวะ อย่านะอย่านะ เฮ้ย มันมากันแล้ววะ แค่หมาตายเนี่ยนะ ไปแล้วเว้ย อู้ ไม่มองไม่รู้ มองไม่เห็น <laughs> ไม่รู้ล่อสไนด์ก่อนเว้ย เอาเอาติดศพติดศพ อู้ งัดลูกก่อน งัดลูกก่อน ว่าแต่เมื่อไรจะหายน้ำตกเนี่ย เฮ้ย หัวปีเซเว่น ฮ่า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  Die suckers. อยู่ไหนวะ ยิงมาจากข้างล่างเหรอวะ Healing Healing อาร์ พี จี Healing Healing เย่ โอ้ควันเนี่ยกันสดๆทั้งที่มีน้ำตกอยู่บนหัว เกมนี้มันสมจริงสุดๆนะครับ สมจริงสุดๆ หาข้อเปรียบเทียบไม่ได้เลย ต้องเพ่นต้องเพ่นต้องเพ่น เชี่ยปิดไม่ทัน ก่อนนะจนมุมตรงนี้จนมุม เชี่ย ยากว่ะเฮ้ย เหลือไอ้เฮียอ้วนนะครับ อาร์ พี จี หมด สกอร์เปียนเลยเหรอ เฮ้ย สะดุ้งเลย งง อู้ มึงจะไฟเหรอ มึงจะไฟเหรอ ขึ้นฮอ ขับฮอ เอาฮอขึ้น เอาฮอขึ้น อ่า โอเค เข้าใจไหมเนี่ย กูเป็นหวัดแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ย ฝนก็ตกใส่หัวกูเนี่ย เฮ้ย ทำไมหันหน้าจอไม่ได้ เฟล ชัวร์เลยว่าเฟล ผมหันเมาส์ไม่ได้นะครับ เมื่อกี้ โอ้โห เหี้ย ไม่ให้กูพักเลย อ่า ตายหาแล้ว อะไรวะเนี่ย รอดด้วย โอ้ย ออกมาแล้วนะครับ เจสัน จากความโซมันยิ่งใหญ่ โอ้ย วาสมาแล้ว เอ้ย ประมาณนั้นนะ นะ กูบอกยังเนี่ย
Did I ever tell you?
แล้วว่า
Definition
อ่า
of insanity.
ว่ามันเป็นยังไงฮะกับไอความจิตวิกลจริต อ่า แล้ววาสก็ลั่นเขาให้ โอเคนะครับ เราก็จะขอจบการ cast เกม Far Cry ใน chapter ที่ สิบสี่ นะฮะ เพียงเท่านี้แหละครับ ครับก็ไว้เจอกันใหม่นั่นเองนะฮะ ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อีฮีบันเจ้